พี่พลอย พี่พลอย ปึ๊บ น้องเพชรเตะได้ไหม เตะหน่อย อึ๊บ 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 รองเท้าหลุดแล้ว เตะบอลเหรอคะ ออกกำลังกายเลยค่ะ เด็กๆ ออกกำลังกายกันจ้า แดดร่มลมตกแล้ว ตอนเย็นแล้ว ไฟก็ออกแล้ว เนี่ย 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 บรรยากาศดีมาก ออกบ้านได้แล้ว มีพี่พลอยมาเล่นด้วย รองเท้าหลุดอีกแล้วเหรอลูก พี่พลอยเตะมาสิ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยหรือยังจ๊ะ บินไปแล้ว บินไปเมื่อกี้นี่ อ๋อ มันอยู่ในฮังนี่ เออ ดูทรายกับพี่ดีกว่า เล่นทรายกับพี่ดีกว่า ขายของหน่อย เล่นให้หน่อยเป็นเด้น้องพลอย
น้องพลอยก็เล่นเป็น น้องพลอยใหญ่ๆ เล่นซุมื้ออยู่เฮียนกับหมู่
ขายของหน่อย ของเล่นหนูอยู่ในบ้านนู่น ของเล่นหนูอยู่ในบ้านนู่น เล่นไหม ไปเอาของเล่นไป นู่น อยู่ในบ้านน็อกดาวน์นู่น ไป ไป พี่พลอย พี่พลอยไปเอากับน้องเร็วๆ นางนี้ นางนี้ น้องเพชร ในบ้านนู้นลูก นู่นในบ้านนู้นน่ะไป
แม่ แม่ ในบ้านนี่แม่
เออ เออ ไป ไป ไป
พาใส่หรือว่าใส่
น้องบ่พาใส่ซะดอก
ไปว่าน้องบ่พาใส่
เออ เอามาเล่นนี่ ลมเย็นดีอยู่ ที่เขาไปจมมากัน
เอาไปไหนอยู่ได้
อีแดง ว่าสิเอาทรายเอาหยังมา เอามาเฮ็ดก็บ่มาเฮ็ด โอ้ย ยอดผักบุ้งไหม เอา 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 เล่นอะไรดี จะเล่นอะไรดีลูก ดูดิ โอ้ แมว อันนี้เป็นบ้านของเล่นไปแล้ว เอาเก็บของ เก็บของใส่ลังเลย เราไปเล่นทางโน้นกัน เอาไปเล่นหน้าบ้านกันเลย เออ ไปเล่นทรายหน้าบ้านกันเร็ว ไปเก็บ เก็บใส่ พาน้องเก็บใส่ลูก ขี้เกียจ คนบ่อยู่กับขี้เกียจ มันจะเอา
ให้พี่พลอยตีให้ เออ ให้น้องเต้นดูสิ เอาเต้น เต้นให้พี่ดูเร็ว เต้นให้พี่พลอยดูเร็ว เต้น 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 เอาพี่เพชร พี่เพชรลุกขึ้นเต้นมาเร็ว พี่พลอยเขาตีให้เร็ว เต้น หนูลุกขึ้นเต้นเร็ว พี่พลอยตีให้ เป็นคนตีให้เร็ว รำสวยๆ เร็ว รำสวยๆ หนูรำสวยๆ เร็วลูกเร็ว
คนละอัน คนละอัน
เอา เลิกนางเด้อเร็ว เลิกนางเด้อเร็ว เลิกนางเด้อ ตึก ตึก ซื้ออะไรไหมคะพี่ เด้อ พี่พลอยเด้อ
ช่วยก่อน ช่วยก่อน นะ ผมเป่าให้
น้องพลอยเอาสาดมาล้างนั่งแล้วลูก มันจะมาเปลี่ยนเร็ว เอาสาดมาล้างนั่งแล้วสิ เอาหน่อย เอาเขาอีหล่าใส่มา
แม่ บ้าบ้า น้ำมาบีบมือหน่อย
มันสาร
น้ำหมา ร้อน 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 ร้อนเย็นนะ คน น้อยเร็วมามา
เอาเรียนอยู่ในเขตที่ บอกให้น้องดีดกีตาร์ เอาซันต้าดีดกีตาร์เร็ว เอาซันต้าดีดกีตาร์เร็ว